ทุกคนวันนี้มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังอีกแล้วเกี่ยวกับ AI Robot นะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาอาจารย์โน้ตจะแชร์สูตรให้กับนักเรียนนะครับ มันสามารถทำได้เฉพาะในฝั่งของ Facebook ใครที่เคยมาเรียน AI Robot ก็จะรู้ว่าคนที่มาเรียนปุ๊บพี่โน้ตจะส่งลิงก์แล้วเขาสามารถเอาสูตรของอาจารย์โน้ตอะไปใช้ได้เลย แต่ว่าใน TikTok ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำไม่ได้ แล้ววันนี้มันมีข่าวดีมากๆเลย เพราะว่าอาจารย์โน้ตนะครับมีการบ่นกับทาง Revealbot เนี่ยที่อเมริกาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่คุณจะทำไอตัวฟังก์ชันในการแชร์สูตรให้ได้สักทีหนึ่งเพราะว่าเวลาแชร์ให้กับนักเรียนนะโคตรยากเลย แต่ว่าตอนนี้นะครับระบบนะครับสามารถเปิดได้แล้ว อันนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์โน้ตเลยนะ เพราะว่าอาจารย์โน้ตเองคนนี้แหละครับเป็นคนที่ไป complain เขาและทำให้เขายอมเปิดฟังก์ชันนี้มา อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่พี่โน้ตอ่ะพยายามที่จะให้ตัวเองอ่ะเป็น partner กับเขาอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าเวลาเราพูดอะไรเนี่ยคนที่อเมริกาเขาจะฟังพี่โน้ตนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้มันเป็นข่าวดีมากๆเลยที่การร้องขอในครั้งนี้เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันคืออะไรนะครับ นี่เลยครับคือหลักฐานนะนี่ตอนแรกเลยครับบ่นกับเขาไปบอกว่าเฮ้ยฉันน่ะไม่สามารถแชร์ตัวสูตรของฉันน่ะให้นักเรียนฉันได้โคตรวุ่นวายโคตรยุ่งยากเลยเขาก็หายไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ทักมาหาเมื่อสักครู่นี้เองเลยนะครับเขาบอกว่าอาจารย์โน้ตตอนนี้เนี่ยทาง Revealbot เราอะเปิดฟังก์ชัน TikTok ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ คุณสามารถแชร์ strategy หรือกลยุทธ์ของคุณอะให้นักเรียนคุณได้แล้ว โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรดีใจมาก ๆ เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ พี่โน้ตสามารถคุยสายตรงกับอเมริกาได้เลย เวลาเราติดอะไรหรือว่าเราต้องการให้เขาปรับปรุงหรือพัฒนาฟังก์ชันไหนเนี่ย เราสามารถบอกกับเขาโดยตรงได้โดยผ่านพี่โน้ตนะครับ